สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งขี้นก by แม่ตุ๊กนะคะ จากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ออกมาไลฟ์สดนะคะนะคะ มาทักทายกับทุกท่านนะคะ วันนี้วัน สุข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 ขอให้ทุกท่านมีความสุขเด้อนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ในร่มมันก็พอที่จะช่วยได้ แต่ถ้าในแดดมันก็จะ ร้อนนะคะ เราก็มานั่งคัดข้าวต่อ สิ่งที่แม่ตุ๊กต้องทำก็คือคัดข้าวเป็นแม่ค้าขายข้าวมันก็ไม่พ้นจากข้าว เอ่อช่วงเช้าเช้า ช่วงเช้าเช้ากับเย็นๆเราก็จะทำ อ่าสวนนะคะ ก็พักร่มพักแดดนะคะ ตอนนี้นะเพื่อนๆแม่ตุ๊กอ่าคลองไส้ไก่เริ่มแห้งแล้วค่ะ แม่ตุ๊กก็จะไปขูดดิน แล้วก็แกลบขึ้นจากคลองนะคะ เอาดินกับแกลบขึ้นมาเพื่อเพาะพันธุ์ ผักขายนะคะ แล้วเพาะพันธุ์ ดอกไม้ขายแม่ตอนนี้แม่ตุ๊กก็ กำลังดูเมล็ดพันธุ์ว่าเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ ที่เขาปลูกในช่วงหน้าแล้ง เขาสามารถทนกับอากาศร้อนได้แม่ตุ๊กก็จะลองหันมาปลูกเพื่อเพื่อจำหน่ายนะคะจำหน่ายเล็กๆน้อยๆทดลองดูค่ะ ถ้าเราไม่ทดลอง มัวแต่กลัว มันก็ ไม่ไปไหนสักทีเราก็ตะตะกิดในใจเนาะสวัสดีนะคะหนึ่งท่านนะคะแม่ตุ๊กสายใจค่ะนะคะเมียฝรั่งขี้นกบายแม่ตุ๊กจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ออกมาไลฟ์สดนะคะ เก็บเวลาสะสมไปด้วยค่ะนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ นี่ค่ะ Hello Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทั้ง สิบสี่ ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามานะคะ ทักทาย Say hello นะคะ Say hi นะคะ คัดข้าวเหมือนเดิมค่ะ หน้าที่ที่เราก็คือชาวนาที่จำหน่ายข้าวเองก็คือคัดข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา ทักทายพูดคุยกันค่ะ จากไทยแลนด์นะคะ สวัสดีค่ะ thank you นะคะ นิดหน่อยเอ่อนิดหน่อย a little bit นะคะ นะคะ I can speak a little bit นะคะ thank you นะคะ I lifetime from Thailand ขอบคุณนะคะทั้ง สิบเก้า user นะคะ Thank you everyone for coming in my video lifetime ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ คัดข้าวค่ะ เป็นแม่ค้าขายข้าวนะคะ ข้าวแม่ตุ๊กทำเองนะคะ I doing myself. This is um it's not jasmine rice, it's under, but it smell good. ข้าวใหม่นะคะ เป็นข้าวปีนี้ค่ะนะคะแม่ตุ๊กทำเอง กินเองแล้วก็จำหน่ายเอง คือพยายามทำทุกอย่างค่ะ ถึงแม้ว่ารายได้มันจะไม่เยอะ แต่ว่า อือฮึใช่ค่ะ Yes, this is my home นะคะ Thank you นะคะ ก็คือออกมาไลฟ์สดเก็บเวลาสะสมนะคะ เก็บเวลาสะสมแล้วก็ นี่คัดข้าวแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สามสิบสี่ user lifetime from Thailand. Thank you everyone for come in my video lifetime ค่ะแม่ตุ๊กเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะ วิดีโอทั้งหมดก็อยู่ที่ หกร้อย กว่าวิดีโอเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็พยายามทำให้มากขึ้นนะคะ เป็นช็อตสั้นก็มีแล้วก็เป็นวิดีโอยาวก็มีนะคะ นะคะ วิดีโอยาวก็ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันว่าแม่ตุ๊กทำอะไรบ้างหลังบ้านทำอะไรบ้างนะคะ แบกแดด โอเค Thank you, love Thailand. <laughs> Yeah, okay. Ah, in the morning Thailand a little bit uh cold, about eighteen class, but afternoon is thirty-two class, a little bit hot, about it's not so hot when when you sit in the in the uh we have, I don't know what is it, um in the home เนาะ and then little bit wind come and then you not hot so much นะคะแบกแดดน่าจะร้อนมากนะคะ My name is สายใจ เซกเลียส นะคะ สวัสดีค่ะ สี่สิบสี่ user นะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะ ในไลฟ์สดก็จะมีชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะคะที่เข้ามา เพราะแม่ตุ๊กเปิดเป็นสาธารณะนะคะ ในการถ่ายทำวิดีโอแต่ละอย่างก็คือ เอ่อ เวลาไลฟ์สดเราก็เปิดสาธารณะไลฟ์ไปเลยค่ะ ไม่จำ ไม่ ไม่จำกัด ไม่ ไม่ ไม่บ่งว่าเราจะเอาเพื่อนแค่คนไทยเรา เรามีเพื่อนทั่วโลกค่ะ นะคะ พูดได้ไม่ได้เราก็พูดไปเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องอายนะคะ ก็คือขอบคุณนะคะ ที่เข้ามานะคะเอ่อ ตอนเช้าๆ อากาศสมัยก่อนเนาะ ถ้าเกิดพูดเป็น สามสิบ ปีที่แล้วเนาะ อากาศมันค่อนข้างที่จะดีนะ แต่สมัยนี้ไม่ดีค่ะ ที่คุณเห็นอากาศ เอ่อ อากาศครึ้มๆอย่างนี้ก็จะเป็นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างที่จะเยอะ เออ สองจุด ใช่ สองจุดห้า นะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก ใครที่เป็นภูมิแพ้มันก็ต้องระวังเนาะ นะคะ The dust in the air is dirty นะ You can look outside for the eye. It looks same cold, but it's not cold in Thailand. Look dirty, a little bit like a smoke in the air. This time is not so good air. I think um, when have a little bit raining, Thailand is better นะคะ Air is better นะคะ ร้อนนิดหน่อยนะคะ A little bit เมื่อกี้ uh, a signal from internet is so นะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตตัดขาดหายไปนะคะ ก็แดดแรงนะคะ สวัสดีหนึ่งดวงตาที่ยังอยู่เมื่อกี้อินเทอร์เน็ต <sighs> สัญญาณ สัญญาณร้อน Maybe telephone is hot.
ไลฟ์ไปเรื่อยๆสักพักค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็จะหยุดไลฟ์ถ้าเกิดว่าสัญญาณนะคะ สัญญาณไปไปมาๆนะคะเอ่อ internet signal is so bad or the maybe it's telephone for me is hot it's hot and then not so good. ตอนนี้ก็พอมีลมนะคะ เมื่อไหร่ไม่รู้ที่เมืองไทยจะมีฝน ถ้ามีฝนก็คงจะดีกว่านี้ค่ะ นะคะ Happy birthday to Pressing อย่าง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday นะคะ นะคะ สวัสดีเด้อจ้านะคะพี่น้องค่ะแม่ตุกมาไลฟ์สดนะคะส่วนมากที่เจอเศร้าต่างศาสตร์มาบอกกับแม่ตุกแต่น้อนะคะไลฟ์สด from Thailand lifetime in Thailand now about two o'clock in Thailand นะคะ I think I think Happy birthday นะคะ Thank you. <laughs> A good luck, have a good luck and a good day today and forever good good luck. <laughs> ผัดข้าวนะคะ That is rice I do it myself. Farmer I make a farmer rice in Thailand. ขอบคุณนะคะ เก้าสิบ user นะคะ แม่ตุกไลฟ์สดจากประเทศไทยค่ะ อยู่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักลม ลมมากเลยค่ะ วินนะคะ วิน Wind in Thailand now. ลมอากาศไม่ค่อยดี ร้อนแล้วก็แห้ง It's very hot now in Thailand นะ Next month more hot. <laughs> ขอบคุณนะคะ แปดสิบหก user นะคะ Thank you. ไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ แม่ตุ๊กสายใจเซ็กดีอาร์ตอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ออกมาไลฟ์สดเก็บเวลาสะสมเพื่อผ่านขั้นตอนการเป็นยูทูบเบอร์นะคะในในในการที่เราจะได้ตั้งค่านะคะ เราจะต้องได้รับ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ Now I save about um, altogether time for make a YouTuber.